ลูกเบลสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะเบลล่าคนสวยขึ้นหน้าเลยจ้า
เป็นยังไงบ้างคะวันนั้น
ไม่ได้เจอกันเลย
อ้าวเบลล่าเธอก็ทักทายแบบนี้เลยเหรอ
ไม่ได้เจอ
ไม่เป็นห่วง
ตั้งแต่
กันเลย
ไง
พี่ก็เป็นห่วงเราเหมือนกันมันพี่ไม่ได้เจอหน้าเราเลยนะ
โอ้ใช่ยังไม่ทันได้ออกมาเลย
เออ
แต่วันนั้นเบลแต่งตัวเรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะ
เตะ
เบลกำลังแต่งตัวเราจะเข้าเรื่องเลยใช่ไหม
แต่
ยัง
หรือว่า
เก็บไว้เก็บไว้
ถามไทยเฉย
เอาเรื่องอื่นก่อน
ใช่กำลังแต่งตัวอยู่ค่ะ
ๆเอาหรอ
กำลังแต่งตัว
ใช่ก็คืออีกแป๊บเดียวก็ต้องออกมาข้างนอกใช่
เอาไหมล่ะถ้าอย่างนั้นถ้าเบลพูด จะเอาเลยไหมล่ะ
อ่ะ
แต่ว่า
เดี๋ยวรอจ๋าแป๊บนึง จะเอาเรื่องนั้นเลยเหรอ
เอาเรื่องนั้น จากแคปชั่นแป๊บนึง
เออเบลมัน
อะไรนะคะ ได้ได้ได้
ได้เรื่องนั้นเธอ เบล
ถ้าแอบไป
ถ้าอย่างนั้นถามเลยนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอ
เอาไหมเอาไหม
เออ ดิจิมันเบลมันมี digital footprint ของเราที่มีตอนที่
อ่ะ สบายใจ ราณี ได้เรื่องนั้นเนาะ
ตามนั้นเนาะโอเค
ได้ ค่ะ รู้กัน
เออกะ
ยายาสวยแล้ว
เอาเบลจ๋า digital footprint มันอยู่ตลอดเลยค่ะพอเกิดเหตุเรื่องอะไรขึ้นมาเขาโยงมาหาเราอีกแล้วกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นอร์เวย์
คือจริงๆเรื่องนี้เบลไม่อยากถูกโยงเลยอะค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง
ไอซ์แลนด์
sensitive อะเนาะคือถ้าคนที่ได้รับสารไม่ครบอาจจะ เขาอาจจะมองไปในทางที่ไม่ดีได้อย่างเงี้ยค่ะคือเบลต้องบอกว่าตอนนั้นอะที่เบลไปอะทริปนั้นคืออยู่ปี 2016
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นที่เบลไปอะก็คือจะมีเป็นพี่ๆคนไทยที่อยู่ที่ไอซ์แลนด์แล้วก็มีคนไอซ์แลนด์เป็นคนดูแลพวกเราค่ะซึ่งเท่าที่เบลทราบป้ายห้ามเนี่ยน่าจะมาหลังจากนั้นก็คือประมาณปี
ค่ะ
2018 ค่ะซึ่งมันก็เป็นคนละช่วงเวลากัน
จริงๆแล้ววันที่เราตอนที่เราไปอะค่ะนักท่องเที่ยวคนอื่นๆเขาก็
เข้าไปถ่าย
ถ่ายรูปคล้ายๆกันเหรอ
มีค่ะก็คือเป็นเรื่องปกติอะค่ะ
ใช่ไหม
เออ
อืมเพราะว่าคนที่พาเราไปหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนมันเป็นหนึ่งในทริปที่ต้องไปหนึ่งในสถานที่ที่ต้องไป
ตก
เออเออเออ
ใช่
เบลตกใจไหมเพราะอยู่ๆก็แบบ
พอมีข่าวดราม่าเออ
เออมันก็โยงกลับมาที่เรา
คือตอนแรกเบลก็งงเบลก็งงนิดนึงก็อย่างที่บอกเบลก็ไม่อยากถูกโยงเนาะมันอาจจะแบบถูกมองไม่ดีได้อะค่ะ
เออ
เซ็งไหมเบลแบบโอ๊ย
เออใช่อีกแล้วยังก็มาหาเบลอีกแล้วเบลอีกแล้วเบลโดนอีกแล้ว
ฉันอยู่ของฉันเฉยๆนะ
ก็มองให้มันเป็นเรื่องปกติไปละกันใช
เออ
เป็นความอึดอั่ดไหมครับเพราะว่าแบบมันแรงมากๆเลยเหมือนกันอยากอธิบายให้มันเร็วๆอะไรอย่างงี้ไหมครับพี่เบล
คือ ความจริงแล้วเท่าที่เบลเห็นนะก็มีคนช่วยเบลชี้แจงแล้วแหละ
อ่า
ใช่ค่ะเพราะว่าตัวป้ายก็คือมาภายหลังจากตอนนั้น
เบลแต่ว่าในทางกลับกันมันก็มีแบบสองกลุ่มที่แบบบางคนก็บอกว่าเออป้ายมันมาทีหลังแต่บางคนก็บอกว่ามันก็ไม่ควรที่จะแบบเข้าไปตั้งแต่แรกแล้วอะไรเงี้ยเบลรู้สึกไงบ้าง
อืม มันก็เข้าใจได้อะค่ะมันก็มองได้ทั้งสองแบบนั่นแหละแต่ว่าคือก่อนที่เบลจะเข้าไปในพื้นที่อะเบลก็ถามว่าได้ใช่
เออ
คนในพื้นที่แล้ว
ไหม ใช่ค่ะถามว่าได้ใช่ไหมเขาบอกว่าตรงเนี้ยคือเหมือนเขาก็กันเอาไว้ให้คนมาท่องเที่ยวโดยเฉพาะอยู่แล้วคือ มันจะเป็นเหมือนแบบเป็นโซนอะไรอย่างเงี้ยใช่
จริงๆเขามีจุดแบบว่าสำหรับนักท่องเที่ยวหรือว่าจุดที่ไว้สำหรับเก็บอนุรักษ์ไว้จริงๆมีแบบนี้ไหมคะ
อันนี้เบลไม่ทราบจริงๆค่ะแต่ว่าคือคนที่พาไปก็มีคนไอซ์แลนด์ที่พาไป
ค่ะหลังจากนี้แบบเวลาเราไปเที่ยวตามสถานที่อย่างนี้มันจะต้องแบบ
เออเราต้องระวังมากขึ้นไหมเบล
ความจริงระวังตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วใช่เพราะ
recheck มากขึ้น อยู่แล้ว
อ่า
ว่ากลัวมากจะเป็นคนแบบกลัวเรื่องพวกนี้มากอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
คือเบลได้มีโอกาสไปที่นั่นหลังจากนั้นก็เห็นว่ามีป้ายห้ามแล้วก็ไม่ได้เข้าไปใช่
ไม่เข้าไป
อืมใกล้
ถือว่าฟาดเคราะห์
<laughs> ฟาดบ่อยฟาดบ่อยเกิน
ฟาดเคอเลยเหรอ ค่ะถือว่าฟาดเคอละครจะได้
อะอยาก
อ่า
ปังๆได้ไหม
กับเรื่องนี้เบลอยากจะบอกอะไรสุดท้ายกับแฟนๆไหมคะว่าอยากเข้าใจเบลผิดในจุดนี้
อ๋อก็อย่างที่บอกแล้วค่ะตามที่บอกไปนั่นแหละ ก็ขอบคุณสำหรับ คนที่มาออกมาช่วยเบลชี้แจงแล้วกันค่ะ
เอามาช่วยชี้แจง
แต่เอาจริงๆนะตอนนั้นเบลแบบเครียดไหมจริงๆแล้วอ่ะ
คือตอนแรกเบลก็ตกใจเบลก็ยอมรับเลยแล้วเบลก็เฮ้ยเราไปเช็คไทม์ไลน์ก่อนแล้วก็ไปรู้มาว่าเออแบบเหมือนป้ายห้ามมันมาหลังจากนั้นอย่างเงี้ยค่ะอืม
ก็ต้องระมัดระวังมากขึ้น
ใช่ก็ต้องระมัดระวังไม่ว่าเราจะไปที่ไหนประเทศไหนก็ดูดีๆใช่รวมถึงครั้งนั้นเบลก็ถามแล้วจริงๆค่ะ
แสดงต้องศึกษาข้อมูลอย่างดีเลยทีนี้ เออแต่
เขาเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้อะเนาะเหมือนว่าเรา
<laughs>
ก็
หมายถึงว่า
คือเรา
เพราะว่าเขาก็
เรา
ไม่รู้ไง
ยืนยันว่าให้
ทำอะไรไม่ได้
ใช่ใช่
เราเข้า
ไง
เราก็ไม่ทราบจริง
ได้
อืม
แต่ทุกๆครั้งเลยเนาะเบลของเราก็อยู่ของเราเฉยๆแล้วก็แบบโดนโยงนั่น
เออ เราจะโดนเรื่องเข้ามา
แต่มาเป็น
โยงนี่
หา
ราณีรับจบอย่างเงี้ย
ตลอดเลยจับตามองตลอด
ๆค่ะ
ปัง
เบลเหนื่อยเอาที่จริงเบลเหนื่อยบ้างไหมอะพอเจอเรื่องแบบนี้ต้องวิ่งมาหาเบลตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
จบแล้วจบแล้ว อย่างที่บอกมันก็ปกติอะเราอยู่ในวงการมันเป็นที่จับตามองก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอืม
แต่เบลไม่กดดันเนาะที่ใครจับตามองเป็นเบลตลอด
กดดันบ้างไม่กดดันบ้างค่ะ <laughs> แล้วแต่กรณีค่ะ
แต่ไม่มีคอมเมนต์ไหนแรงๆใช่ไหมที่แบบ
เราไม่ได้ไปไล่ตามอ่านขนาดนั้นค่ะก็จะมีแค่อ่านตามข่าวที่แบบมีพี่ๆแคปมาแล้วอย่างเงี้ยก็จะเห็นแค่แบบนิดหน่อยค่ะ
อืม รู้สึกไงกับพวกสายขุดสายนำภาพเก่าๆมาย้อน
เออพวกนักขุด
จังเลย
แต่บางทีเราก็ลืมไปแล้วว่าอ๋อ
เออ
อ่ะฉันหล่อตรงนั้น
<laughs> เออ
ฉันเคยไปเหยียบที่นั่น
ใช่ ก็ ไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะ
ไม่ได้รู้สึกอะไร
อืมอืม
เออคือเบลเข้าใจไหมว่าเราก็เป็นคนแบบเป็น
สา
สาธารณะที่เขาจะแบบเอารูปมา
สาธารณะ
ใช่ค่ะใช่
อืมอ่ะตอนนี้ก็กลับมารับอีเวนต์เยอะขึ้นแล้วได้เห็นหน้าเห็นตาเบลเยอะขึ้นแล้วค่ะ
เห็นหน้าเห็นตาแล้วค่ะ
เออ
ใช่ก่อนหน้านี้หายเพราะว่าเนี่ยแหละถ่ายละครทำงานต่างๆซุ่มถ่ายหนังอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ออกมาให้ไม่ได้ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่
เออ ตอนนี้เข้ามารัวๆขนาดไหนคะ
ก็รัวค่ะก็ละครแล้วเดี๋ยวก็จะต่อหนังด้วยค่ะ
เตรียมตัวตั้งรับกับอีเวนต์หรือยังฮะเพราะว่าละครมาเรื่องนี้อาจ
อ๋อ
เคลียร์คิวรอแล้วค่ะ
จะปัง
<laughs> เรียกได้เลยนะคะ
เออ
แต่หลังๆมาหลายคนก็จับตามองว่าพรีเซนเตอร์ก็มาเต็มเหมือนกัน
เดี๋ยวรอเหมือนกัน มาแล้วเริ่มมาแล้ว
รับได้อีกรับได้
เรื่อย
ยังรับได้อีกอะ
อีก
ๆ <laughs> รับได้อีก
<laughs>
เดี๋ยวมีตัวใหม่ด้วย
อ่า
อันนี้ส่วนไหนในร่างกายยัง
ค่ะ
ยัง
พอเหลือใช่ไหม
มีค่ะมีค่ะ
มีบางตัวที่หมดไปเนอะ
ค่ะก็จะแบบสลับเปลี่ยนหมุนเวียนอย่างเงี้ยแหละอืม
แต่จ้างได้
ได้พร้อมค่ะ
เว้ยถ้าเกิดเราอยู่เรื่องนี้มันถือว่าเรื่องนี้มันปังขึ้นมาอีกรอบจะรับไหวไหมกับการต้องทำงานหนักอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ย
รับไหว
อ่า
<laughs> มาเลย
เออ
ลองเต้น
ไม่มีความ
ค่ะ
ได้หมด
คาดหวัง
มัน
ความคาดหวังยังไงบ้างกับพรหมลิขิตหลังจากที่เป็นแฟนรอคอยมานานอะไรเงี้ย
เออ เออ
เบลไม่กล้าคาดหวังเบลไม่กล้าแบบจะอะไรเลยค่ะแต่ว่าเรารู้ว่าเราอะทำ part ของเราดีที่สุดแล้วแล้วก็เหมือนพอได้เห็น
อืม
trailer ได้เห็นอะไรแล้วเราก็เฮ้ยใจมันมา
อ่า
CG สวยภาพสวยแล้วก็ ตอนที่เล่นเราก็รู้สึกได้ถึงเคมีที่มันแตกต่างออกไปก็คือมันจะมี part ที่มาจากบุพเพสันนิวาสเป็นครอบครัวพี่หมื่นกาลเกตก็ยังมีอยู่แล้วก็จะมีคู่ของพ่อฤทธิ์แม่พุตานเราก็จะได้เห็นทั้งสองคู่เลยในเรื่องนี้
มันเป็นภาพอย่างที่เรานึกไว้ไหมเพราะว่าตอนเราเล่นอะตอนที่เล่นเหมือนแบบเหมือนกันอะ
อืม
เออเรายังไม่เห็นภาพไงแต่พอแบบ teaser ออกมาแล้วมันเห็นเป็นภาพเงี้ย
ค่ะ
เหมือนที่คิดไว้ไหม
ก็เบลก็รอลุ้นอยู่เบลก็อยากเห็นว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าเอาจริงๆมันกดดันในเรื่องของลุคค่ะแล้วก็ด้วยความที่เราเล่นแต่ว่า
อืม
inner อะไรก็ไม่เหมือนเสียงการเปล่งอะไรมันก็ไม่เหมือนข้างในมันไม่เหมือนกันเลยฉะนั้นไม่ได้กังวลว่าแบบคนจะสับสนหรือว่ามองว่ามันจะคล้ายกัน
อืม
แสดงว่าในเรื่องนี้สองในสอง
ประมาณนั้น
part นี่เราเล่นไม่เหมือนกันเลยตัวละครสองตัวนี้แยกชัดเจน
ไม่เหมือนค่ะใช่เพราะว่ามันเราต้องทำเวิร์กช็อปกันก่อนเลยแบบหา background ตัวละครเอาให้ตั้งแต่ตอนบุพเพนั่นแหละค่ะก็คือทำการบ้านแน่นอันนั้นก็เล่นสองตัวกาลเกตเกศสุรางเรื่องนี้ก็เป็นสองอีกค่ะ
เออ สองตัวเหมือนกัน
การสลับล่ะคะในการถ่ายทำของเรามันยากไหม
อันนั้นแหละค่ะที่มันยากมากค่ะ
เออ
เล่นอยู่คนเดียวเล่นไปจนถึงเกือบเย็นอย่างเงี้ย
เออ
เออ
อันนี้คือความในใจ
อันนี้ปลดปล่อย
ความใน
แล้วก็
ระบายระบาย
คือต้องจำบทของทั้งสองคน คือเราก็คือต้องจำทั้งหมดก่อนหนึ่งครั้งแล้ว
อ่า
อืม
ก็ดูว่าจะถ่ายใครก่อนอาจำพุตานเป็นหลักก่อนแล้วก็ค่อยมาจำกาลเกตปึ๊บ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 อย่างเงี้ย
อ่า
อืม
ค่ะ
อย่างโทนเสียงมันต้องปรับ
มันเออ
มันต่างขนาดนั้นเลยเหรอแบบ
ไหมเบลว่าแบบ
เออมันก็มีความต่างเวลา มันแล้วแต่สถานการณ์ค่ะ
ค่ะ
คือพุตานเขาจะมีความห้าวกว่า ความสู้คนกว่า ความ เหมือนเขาเก็บตัวมากกว่า กาลเกตเขาก็จะสดใสหมายถึงเกสุราก็จะสดใสออกมาแบบ
อืม
ไม่มีอะไรข้างในเท่าไหร่แต่ว่าพุตานเขาจะแบบเก็บเก็บสังเกตการณ์อย่างเงี้ย
อืม
อืม
มันยากไหมอะยากกว่าเดิมไหมกว่าเกสุรางหรือกาลเกต
ตอนแรกก็ยากกว่าเพราะว่าเหมือนเราจะต้องคุมตลอดอะค่ะคือไม่เอาให้หลุดเลยอะเออค่ะ
เออ
ถึงขั้นเครียดไหมตอนถ่ายอะไรเงี้ยเพราะมันต้องสวิตช์ ตัวละครไปตัวละครมา
เออ
ตอนแรกๆก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่ก็คือมันดีบู๊ดีลุยดี
มันจริงเหรอ
ได้ทำอะไรแปลกๆเยอะดีอย่างเงี้ยแบบจับปลาแบบไม่เคยจับปลามาก่อนอะไรเงี้ยมันยากนะสำหรับใจคนที่กลัวอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าแต่ละฉากนี่คือต้องเป็นไวรัลอีกเหมือนเดิมเลยไหมตอน
อ่า
ก็น่าจะมี
อ่า
ค่ะแล้วก็ทำกับข้าวอีกอย่างเงี้ยคนก็จะหิวกันนะคะ
เออ เออ คราวที่แล้ว
เตรียมอาหารเอาไว้ให้พร้อม
คราวที่แล้วหมูกระทะอันนี้อะไรดี
ค่ะ เยอะแยะเลยอ่ะ
หลายเมนูเลย
เยอะจริงเพราะว่าทำกันทั้งสองบ้านอีกบ้านคุณหญิงก็ทำบ้านพุตานก็
เออ
แต่ก็ท
ทำค่ะ
ก็ติดตามชม
ค่ะฝากติดตามชมพรหมลิขิตด้วยค่ะ 18 ตุลาคมค่ะ
ำอ่า
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ